มันเหลือแต่หัว
ไอ้เฮียลุงตาบอดแม่งเสือกยิงปืนแม่นเลยนะ เมื่อกี้เป็ดแม่งวิ่งมาแควกกูหันไปเอา ปัง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ที่ไหนนะ
น้ำยาโจ๊ก เย่ อะไรเฮ้ย
พี่หยุดพูดอะไรแบบนั้นนะ
เฮ้ยอะไรอะปูปี้ อะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
หยุด
ไม่รู้
หยุดพูด
มึงบอกกูเมคอ่ะกูทำให้หัวใจน้ำดีสปอน
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้
เจ็บไหม
เบาๆหน่อยเอ้ย
กูกำลังกดอีโมดอยู่อุ้ย
อุ้ย
ตัวชื่ออะไรอะตัวชื่ออะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไร ตัว อะไร ตัวอะไรวะ
มันก็ยิ่งกว่าจริงๆแหละ
อุ้ยยี่จก
อะไรพี่
กูนึกว่ามึงตายไปแล้ว
หายไปไหนมาเนี่ย
ยังพี่ยังผมอยู่ห้องเนี้ยแหละห้องข้างๆเนี่ย
เปิดประตู สวย โอเคงั้นกูไป
เหลือเราแค่นี้เหลือเอาคุ้มเลย
ฝากเอาของไปเก็บไหม
เหลือเราคุ้มเลย
เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเอานั้น
เราได้ภาคกว่านี้นะพี่ไม่สนนะ
พวกมึงมาช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวกูเข็นรถไปนะ
ไม่สนเอามากกว่านี้เหรอพี่
ไม่ ไม่อย่าเพิ่งไอของเนี้ยเอาไว้ใส่ที่อื่น
โอเคโอเค
เดี๋ยวใช้อันนั้นอะ เออใส่แค่รถ
เอารถเข็นใส่ใช่ไหม
ใช่ใส่แค่รถเข็นพอเดี๋ยวยกอันนี้ใส่รถเข็นที่หลัง มันจะมีถุงเงินอะไรเงี้ยตรงๆอ่ะ
เนี่ย
เออเนี่ยตรงๆอ่ะ
ปุ่ง
เยี่ยมแล้วเราขนเขา
แล้วยกอันนี้เข้ายานวะ
ไม่ยกนี่เอ้า ใครต่อไม่ได้นะ มึงอย่าทำหน้าตางั้นใส่กูสิ น้ำ
อ่ะยกใส่
เกิดอะไรขึ้นพี่
มันขายต่อไม่ได้แล้วอะน้ำมันขายได้แค่ครั้งเดียวอะ
ไม่ใช่มันขายต่อไม่ได้พี่มันขายได้ครั้งเดียว
อ๋อตอนนี้มีแค่ที่เดียว
ใช่
เอองั้นก็เอากลับบ้านแม่ง
ก็มุ
เอากลับบ้าน
มขวาบนเอากลับบ้านได้เลยเหรอผมว่าไม่ได้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อะไม่สนแต่เอากลับบ้าน
ไม่เป็นไรกด คิดว่ามันไม่น่ามาด้วยนะเออมันไม่น่ามาด้วย
อืม ไม่มาเออ
เออไม่มาด้วยอะ
ไม่เป็นไร
เสียดายวะ
กินอะไรเจ
เนาะ
ทำอะไรพี่ของอะไร
ไอ้มิวมึงจะทำอะไร
เราซื้อรถได้อีกคันหนึ่งเหรอ
อ๋อไม่มีอะไรกูแค่จะ
เอ้า
มา
อุ้ย
โอ้ย
มิว อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูอยู่ไหนโอ้ยเฮียข้างบนเลยมันต้องทำไงวะกระโดดโมงเหรอ
เป็ด เล่น วิ่งวิ่งแล้วก็แบบ
ฮะ
หรือไงนะ
กดคิววิ่งแล้วกดคิวมั้ง
เนี่ย มึง
อุ้ย
ว่า
เดี๋ยว
มึงทำอะไรกูไว้มึงทำอะไรกูไว้
โอ้ย
โอ้ย
มิสเมก
อ่ะกด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปไป
ไอ้ยกด
เอ้ย
ไป
ซื้อก่อนกดซื้อก่อนกดซื้อก่อน
เข้าใจแล้วกูเข้าใจทุกอย่าง
เฮ้ยอะไรอ่ะยก กดเหล้า
เหล้า
มี
ผมจะเอาไปกินเองอันเนี้ยผมขอนะ
<laughs> เฮ้ยพวกมึงกูเจอ ระวังโดนหั่นนะ
เฮ้ยเอาไปใช้ได้นี่หว่า
เอาไปเปิดประตูป่ะใช่ป่ะ
ไม่เอาไว้สู้กับ
ฆ่ามึง
โจ๊ก
ผีอ่ะ
ชนแก้ว
อะไรพี่ เอ้ยโอเคพี่ เอ้ยโอ้โอ้โอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ยลดมูลค่าไอ้สัส
70 บาทพี่ 70 บาท ค่าชนแก้วพี่
เออ
ลูกโลกเนี่ยอ๋อลูกบอล
เจ
พี่พี่มีโอรสมานี่หน่อยพี่เอาฮาร์ดดิสก์ผมไป
เอาเลยมึงขึ้นไปได้ไงเนี่ยโจ๊ก
หนึ่งเทปไป
มึงขึ้นไปได้
ที่มันมีกล่องขึ้นมาได้นะพี่มันมีกล่องขึ้นมาได้
ไหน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 
อ๋อ
เอาฮาร์ดดิสก์1 เทราไบต์ไปพี่อ่ะ
<laughs> เอาไปใส่น้องโป๊
พี่
ทำไมกู ไอ้เจเฮีย
โอ้ย
ทำไมกูนี่โอ้ยไอ้เฮียนี่
ไอ้เหี้ย
ขวด เฮ้ย พวกมึง We
อะไรเจ
are the champion my friend
ค่อยๆวางนะ
and we <laughs> เฮ้ยนะมึงมีมงกุฎอ่ะมึงมีมงกุฎอ่ะ
คือกูตกใจมึงอ่ะคือกูตกใจแบบจู่ๆจู่ๆเดินมาแบบแล้วจ้องแบบ เอาบดีน้ำ
แบบไหนแบบนี้เหรอ
มีอะไรวะโจ๊กตรงนั้นอ่ะ
มีอีกอันหนึ่งพี่
ขายแล้วเหรอ
ก็จะหมดแล้วนะคิดว่า
พ่อมึงจะขายแล้วเหรอ จะขาย
ออกมาก่อนพี่
จะขายแล้วอะไร
มีขายหนึ่งพี่ออกมาก่อนโอ้
ไม่เออไม่เป็นไร
ไม่นะ
<laughs>
ใครทำอะไรอ่ะ
ไม่นะ
ไอ้เฮีย
พี่ขายไปแล้วไงมันเลยไม่ทันแล้ว
มึงทำอะไรลง มึงทำอะไรลงไป
ไม่ทันมันไม่ทันแล้ว
ไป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 
พี่ว่าพี่มิวตายยังวะ
ไม่รู้อะแต่โนมันเยอะมาก
มิวยังไม่ตายห่าหรอก
พี่มิวตายไปยัง
ไอ้มิวเฮีย
พี่เชฟไม่ใช่ทางนี้
เปิดแผนที่อยู่นู่นอยู่นู่นนู่นนู่น เอากิ้งหล่นหล่น
กิ้งหล่นหล่นกิ้งหล่นเอ้ยอย่าขังน้ำ
ปิดหาไม่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปวะ รอไอ้มิวได้
รอมิวก่อนไหมรอมิวรอมิวอ๋อแล้วไอ้ยมิวมิวไม่ตายมิวไม่ตายมิว
เออ
มาแล้ว
อุ้ย
แม่ง
อุ้ยเหี้ย
เฮียนี่
ไอสัตว์กูโดนตัวตลกฟันไอ้เหี้ย
<laughs>
คือพวกมึงแบบไม่รอกูหน่อยเหรอ
อะไรตามมา
อุ้ย
อุ้ย
เขาเลส เขาเลส5,000
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ Tumble Wing Upgrade คืออะไรอะบินได้เหรอะ ยก
เอ้ยนั่นสิ
ดินไปแล้วนี้
เหี้ยโคตรโง่เลย
เอา
หนีแล้วหนีแล้วไม่
ไปไหนไอ้เจ
อ้าวเจ็บอันนี้ไม่พอ
มาเอาประตู มึงคิดดูดิกูกลัวมึงขนาดไหนดึงประตูมาเลย
ไหนแมปอยู่ไหน
พวกมึงเล่นเฮียอะไรแล้วก็เตอเตอ เอ้าแล้วไม่มีเฮียอะไรให้กูเหรอ
ไหนฮิวอัปเกรดอ่ะ
กูวิงแมน
มีฮิวอัปเกรดอ่ะพี่เอามาละฮิวอัปเกรด
มีอะไรเหลือบ้างอ่ะ
เอลฟ์เกต
ฮิวอัปเกรด
ก็ดีนะ มีเอาปะ
เอ้ยโจ๊ก
มันเหลือแค่นั้นเลยพี่
ก็ได้อะ
มันคืออะไรวะกูก็ต้องกดคิวอ่ะงี้เหรออ๋อเนี่ยโอ้
อะไรพี่ เฮ้ย
บินได้
เชียบินได้เทเลเลีย
อะไร
<laughs>
ฮะ
เจไปไหน
พี่เจไปดิพี่ตัวเข้าไป
เอาใหม่ดิ เกิดอะไรขึ้น
ว้า
หน้าอย่างโง่ไอ้เฮีย
ไม่มึงปัญญาอ่อนชิบหายเลย
บินอย่างควาย
เฮ้ย อุ้ย เปิดแรงมาหน่อยขอโทษ
แข็งแรงขนาดแบบดึง
เปิดแรงมาหน่อย
จนไม่หักเลยอ่ะ
พวกมึ
อะไร
งทำอะไรกัน
<laughs>
เสียงอะไร
เสียงไม่หายใจ
โทษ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 
ไม่หาย เฮ้ย น้ำจกช่วยก็ได้ช่วยหน่อยอ๋อ ชิบหายแล้ว ช่วยก็ได้อ๋อ
โอเค
20,000
พี่
20,000
ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอกอ่ะ
เฮ้ยน้ำจกช่วยก็ได้ช่วยหน่อยอ๋อ ชิบหายแล้ว
เฮ้ยคาถานี้ เหมือนกูจำได้ว่ามันยิงได้ปะ
ยิงได้แต่อย่าทำตกนะ20,000
พุทโธพุทโธนม
ทำไมมันชี้มาทางกูอ่ะอย่านะ
ให้กดไหม ให้ผมกดไหม
ค่อยๆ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 
โอ้โหโยนต่อไกลกูมาก
เชียเชียเจียวเจียวพี่อาร์มเขาจ่าเลย
แป๊บนึงจะทำอะไร
เชี่ยมเชี่ยม
เอา เอาหัว
เฮ้ยอย่าอย่า
ปักไหม
อย่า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 
ไอ้เหี้ยดูตา ไอ้เหี้ย กูนึก กูนึกว่ามึงมีมอนมา
ศพเลย โจ๊ก น้ำเมล อยู่แถวนี้ไหม ใครก็ได้
พี่หลบหลบไปพี่หลบไปหลบหลบไปพี่ออกจากผม
อ่าโจ๊ก
แน่จริงก็เข้ามาแต่
โจ๊กมันนั่นใช่มึงเหรอ
ใช่พี่นี่ผมเอง
<laughs>
แน่จริงมึงเข้ามาไอ้เหี้ย
ถ้ามึงเป็นงั้น
มันอยู่ตรงรถเราอะพี่มันอยู่ตรงรถเราอะ
แต่มึงเป็นงั้นอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันมีตัวบินมาหาผมปลาบินอะ
<laughs> เสียงมึงโคตร
อ่า
เสียงมึงโคตรเหี้ยโจ๊ก
ไปด้วย
เราอ้อมเราได้เราอ้อมเราได้อันนี้
ที่มีปีกอะดิเที่ยเขาเท่อะ
โจ๊กระวังโจ๊กระวังโจ๊ก ไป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 วิ่งวิ่งวิ่งอยู่มานี่วิ่งวิ่งวิ่ง มานี่มานี่มานี่
อ๋อแต่ไม่น่าหมด
อ๋ออ๋อทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้
เจียมกำกับโดยไมเคิลเบย์
<laughs>
สีแดง
เฮ้ยไปดิ
มาแล้วพี่
โอ้ดี
อย่าเพิ่งกด
รู้
กดแล้ว
รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะที่
มันไล่ตามตูดใช่ไหม
แม่งไอตัวเลเซอร์อ่ะแม่งกูพยายามจะแบบพยายามจะให้ไม่แบบหลบเลเซอร์มันแต่แม่งก็แบบยิงโดนกูกันนะรู้อ่ะ
ให้ ไอ้เฮียมิวแม่งมันยิงมิวอ่ะแต่มิวแม่งกลิ้งมาหากูไอ้เหี้ยกูโดนต่อ
กินแบบตักโซ ได้พี่ได้
ระยะไกลอ่ะกูอยาก
ตั้งเหลือตั้งเหลือเยอะอยู่อะ
กูอยากจะใช้ดาบพวกอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเพิ่งเห็น ปืน
ปืนพวกมึงปืน
ปืน 19,000 19,000 พี่19,000
เชี่ยกูโยน
19,000 19,000 ถูก
เหมือนก้าวเหมือนก้าวได้อยู่
กูเอานี้ออก
อยู่ถูกอยู่
ได้อยู่ได้อยู่น้ำได้
เอามาพี่เอามาก็ได้เอามาได้อยู่
เอานี้มาเอานี้มาอันนี้ต้องใช้อันนี้ต้องใช้ถ้ามันจะเล่นปืน
อันนี้เท่าไหร่6,000
คริสตัลคืออะไรอะ Energy Crystal
คริสตัลคือมันจะเติมชาร์จปืนเออ
กระสุนเหรอ
ปืนมีด กระทะอะไรเงี้ยมันจะมีชาร์จของมัน
น่าจะโอเคแล้วอะพี่
เข้าใจปะ
ทำไมมิวมึงมองหน้าไอ้น้ำแบบไม่เชื่อวะ
เออ
อะอะไรวะ
ทำไมมึงมองแบบไม่เชื่อมองแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมิวอย่างเงี้ย
กูไม่ได้มองอย่างนั้น
แล้วเสียงบ้าอะไรติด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 
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
นี่ใครทำเหี้ยอะไรหยุดเล่นระเบิดดิ
สปินสองอันอยู่ไหนวะ
เนี่ยมึงเห็นแบตเตอรี่ปะ
เว้ย
เออ
ไอ้ที่ขอ stamina ขวดหนึ่ง
เนี่ยแล้วมึง แล้วมึงเห็นคริสตัลปะเออเนี่ย
อ่า ใครอยากถือปืนพี่
กู
stamina กูอะเออ
เอาเลยพี่